พอถึงฌานที่สามตัดปิติทิ้งไปแล้วได้สุขกับเอกคตา ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าความอิ่มเอิบใจน้อยไป แต่ก็มีจิตทรงตัวมาก ถ้าจะสังเกตทางด้านของประสาท ร่างกายเรานั่งก็ดีนอนก็ดีก็ตามจะมีความรู้สึกเหมือนกับร่างกายเกร็งจัดแต่ความจริงมันไม่เกร็ง นั่นคืออารมณ์เกร็ง สมาธิจะมีการทรงตัวมาก ร่างกายเหมือนไข่มัดไว้แน่นๆจะไม่มีการเคลื่อนไหว แต่กำลังใจทางหูได้ยินเสียงน้อยลงเบาลง จิตเครียดตึงเป้งไม่มีการเคลื่อนตัวอันนี้เป็นอาการของฌานที่สาม พออาการของฌานที่สี่ฌานที่สี่ก็ตัดสุขทิ้งไป โดยเอกคตาเอกคตาคืออารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว เพิ่มอุเบกขาเข้ามา อาการของฌานที่สี่ที่มีสองขั้นคือหยาบกับละเอียดแต่ความจริงอาจารย์หนึ่งสองสามก็มีสามขั้นนะอย่างละสามขั้นนะ เวลามันน้อย อาการของอาจารย์ของฌานที่สี่เขาพูดสองขั้นตามอันดับของฌาน ถ้าอาการของฌานที่สี่อย่างหยาบเข้าถึง เวลานั้นจะไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้าออก เพราะลมหายใจเข้าออกนี่ละเอียดมาก เกือบไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกจริงๆแต่ว่าหูจะยินเสียงน้อยๆขยายเสียงในขณะขยายเสียงตั้งไกลๆดังจะจัด จะได้ยินเสียงขยายเสียงแว่วๆนี่เป็นฌานที่สี่อย่างหยาบแว่วนิดเดียว ถ้าถึงขั้นฌานที่สี่ละเอียดขยายเสียงดังขนาดไหนก็ตามจะไม่ได้ยินเลย และก็ไม่รู้ลมหายใจเขาออกมี เหมือนกับเราไม่ให้ใจเขาออกแต่ความจริงร่างใจให้ใจ ถ้าจะถามว่าอาการอย่างนี้บางคนกลัวตายนะวิ่งลับแม่ เมื่อสมัยฉันฝึกใหม่ๆมีพระเพื่อนกันองค์ไปปฏิบัติในโบสถ์พอถึงขั้นนี้ท่านก็วิ่งปื๊ดยันกุฏิพระปานเลย บอกขอเลิกแล้วครับผมกลัวตายมันไม่ให้ใจแล้วครับ พอตอนเช้าหลวงพ่อปานออกมาเวลาฉันข้าวเสร็จบอกแม่น่าเสียดายมันกลัวดี ไอ้คนกลัวดีที่หายาก นี่ขอญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจอาการของฌานของสมาธิ